สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ แม่หมออ้อยนะคะ จะมาพูดคุยเกี่ยวกับหน้าไพ่ Nine of Wands ไพ่เก้าไม้เท้า ไพ่เก้าไม้เท้าเป็นรูปชายผู้หนึ่ง ยืนเตรียมพร้อมจะปกป้องเขตแดนของตัวเอง มีความจริงว่าเขาได้ต่อสู้มาก่อนหน้านี้แล้ว เห็นได้จากบนศีรษะของเขามีผ้าพันแผลปิดอยู่ อย่างไรก็ตาม เขายังเต็มใจจะต่อสู้ต่อไปเพื่อสิ่งที่เขารัก ไพ่ใบนี้จึงหมายถึงความเข้มแข็งและความมุ่งมั่น หมายความว่า แม้คุณจะรู้สึกหมดพลังที่จะต่อสู้ไปแล้ว แต่คุณก็ยังมีความเข้มแข็งหลงเหลืออยู่ ผู้รับการทำนายจะมีสถานการณ์ที่เข้มแข็งมาก และมีชัยชนะในที่สุดด้วยความกล้าหาญและอดทนของตัวเขานั่นเอง ค่ะฝากเพื่อนๆกดติดตามช่อง YouTube ดูดวงกับแม่หมออ้อยชาแนลไว้ด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดในคลิปต่อๆไปค่ะ กราบขอบพระคุณค่ะ